รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Toyota VOXY หนึ่งจุดแปด แซด เอส Hybrid นะครับคำว่า แซด เอส เนี่ยคือมาพร้อมกับชุดแต่งภายนอกรอบคันนะฮะ สังเกตตรงบริเวณกระจังหน้านะครับ จะมีในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีเส้นของคิ้วโครเมียม ตกแต่งให้ดูสวยหรูสปอร์ตทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี สอง ดวง พร้อมกับ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่เวลาขับบนท้องถนนจะเห็นถึงความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาแต่ไกลเลยทีเดียวครับผม รุ่นนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้ว เป็นสีโครมโครเมียมแบบนี้นะครับ ดูสวยงามเข้ากับตัวรถเลยครับ แล้วก็ด้านข้างจะมาพร้อมกับ side skirt ที่เป็นชุดแต่งของรุ่น แซด เอส แบบนี้นะครับ ทำให้รถดูสวยงามมากขึ้น และในส่วนของทางด้านท้ายนี่นะครับ ไฟท้ายเนี่ย VOXY จุดเด่นของเขาก็คือไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสีขาวนะครับ รมดำแบบนี้นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ ดูล้ำสมัยมากเข้ากับตัวรถเลยทีเดียวครับผม และสำหรับบริเวณห้องโดยสารตอนหลังนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ย คันนี้ถ้าเกิดนั่งเต็มคันนะครับ นั่งได้ถึง หก ที่นั่ง แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะเก็บสัมภาระนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการพับเบาะให้ดูนะครับ เรากดตรงบริเวณด้านท้ายตรงนี้นะครับ ดึงกึกเดียว ชึบ มันก็จะเด้งสปริงอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สองข้างก็จะทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างแบบนี้เลยครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มีทั้ง Traction Control นะครับ ในส่วนของ Lane Tracking Assistance นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการชนกับรถคันด้านหน้า หรือที่เรียกกันว่าระบบ Pre-Crash นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มของการปรับเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาไฟฟ้าด้วยครับผม และโหมดการขับขี่นะครับ เนื่องจากเป็นรถเป็นระบบที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ สามารถตั้งเป็นการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า อี วี Mode นะครับ หรือโหมดการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน Eco Mode และระบบ Power Mode คือการอัตราเร่งแบบเต็มกำลังเลยทีเดียวครับ ตรงส่วนนี้นะครับเป็นระบบชุดระบบเกียร์นะครับ และการควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร จะสังเกตเห็นได้ว่าเกียร์เป็นระบบ Super ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับ เป็นหัวเกียร์แบบระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ การเข้าเกียร์ทำได้ง่ายมากนะครับ ทั้งการถอยหลังเดินหน้านะครับ การเข้าเกียร์ว่าง และเวลาจอดก็กดที่ตรงเกียร์ park แบบนี้ครับผม ใต้คอนโซลตรงเกียร์นะครับ จะมีในส่วนของปุ่มปรับออปชันที่เป็นเพิ่มอุณหภูมิตรงเบาะนะครับ และจุดชาร์จ ยู เอส บี อีก สอง จุดให้กับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าด้วยครับ การตกแต่งของรุ่นนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีความทันสมัยมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะนี่นะครับ จะเป็นการตกแต่งด้วยเบาะผ้านะครับ และก็มีการเดินเส้นด้ายหรือเดินทริมภายในตัว ช่วงบริเวณตรงกลางของเบาะแบบนี้นะครับ ดูสวยงามระยิบระยับนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาเพื่อเอาใจสำหรับผู้บริหารหรือคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านนะครับ ที่ต้องการรถยนต์ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถขับขี่ได้ด้วยตัวเอง และสำหรับรุ่น VOXY นะครับ คุณลูกค้าสบายใจได้เลยว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยมีขนาดกว้างและนั่งสะดวกสบายมากนะครับ เป็นรถที่เอาใจสำหรับครอบครัวขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ เอาใจคุณแม่บ้านนะครับ มีถาดสำหรับวางจานอาหาร แก้วน้ำนะครับ มีม่านที่สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ เพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ แล้วก็มีมือจับสำหรับผู้สูงอายุที่เวลาดึงตัวเองขึ้นมานั่งภายในรถนะครับ และยังมีจุดชาร์จ ยู เอส บี ด้านหลังอีก สอง จุดให้ตรงนี้ด้วยครับ สามารถปรับอุณหภูมินะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังได้จากชุด control นี้ตรงฝ้าเพดานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสำหรับ Toyota VOXY รุ่น หนึ่งจุดแปด แซด เอส Hybrid คันนี้ คงจะตอบโจทย์สำหรับผู้บริหารนะครับ หรือคุณแม่บ้านที่กำลังมองหารถตู้หรูหราขนาดเล็กไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ในราคาจำหน่ายพิเศษเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น จากบริษัท Car Loft Auto Import แล้วนะครับ พร้อมการรับประกันถึง ห้า ปีเต็ม ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 หรือทักทายมาได้ที่ ไลน์ แอท Alphard Thailand ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับผม ยังไงสามารถมาทดลองขับ หรือมาชมรถจริงได้ที่บริเวณถนนรามอินทรากมเจ็ด แล้วพบกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ